สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น SNNP กับความน่าสนใจของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของตัวบริษัท จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น SNNP นะครับ หรือว่าบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน ซึ่ง SNNP เนี่ยก็เป็นบริษัทที่เพิ่งเข้ามา ไอ พี โอ เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ โดยที่ลักษณะธุรกิจของหุ้น SNNP นะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับขนมขบเคี้ยว แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องดื่มนะครับ พวกเยลลี่อะไรพวกนี้ ที่เรารู้จักกันก็จะเป็นพวกขาไก่โลตัสนะครับ แบรนด์เบนโตะอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเราน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นชินกันดี ก็ถือว่าเป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับ ที่มีความน่าสนใจเนาะในเรื่องของธุรกิจของเขานะครับ สำหรับใครที่ อยู่ในยุคประมาณ เก้าสิบ เนาะขึ้นมาสักหน่อยเนี่ยน่าจะคุ้นๆกับสินค้าเหล่านี้นะครับ ล่าสุดนะครับ ทางบริษัทก็ได้มีการเปิดตัวขนมรูปน่องไก่ผสมกัญชารสบาร์บีคิวนะครับ ภายใต้แบรนด์โลตัส ซึ่งนอกจากจะเป็นสินค้าสายเขียวตัวแรกของบริษัทแล้วนะครับ ก็ยังเป็นขนมขบเคี้ยวที่มีส่วนผสมของใบกัญชารายแรกของประเทศไทยอีกด้วย โดยที่จะมีการเริ่มวางขายในห้างโมเดิร์นเทรด แล้วก็ในร้านสะดวกซื้อช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับ สำหรับราคาของขนมอันใหม่อันนี้นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อซองนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของหุ้น SNNP ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งตามที่ผมเข้าไปอ่านในข่าวเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่ว่าขนมรูปน่องไก่ผสมกัญชารสบาร์บีคิวอย่างเดียวนะ ที่เขาจะมีการเปิดตัวออกมานะครับ เขาก็มีแผนที่จะมีการเปิดตัวสินค้าที่ทำเกี่ยวกับกัญชงกัญชาของเขานี่แหละ ออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับ ไม่น้อยกว่า ห้า ผลิตภัณฑ์นะครับ โดยจะประเดิมตั้งแต่ช่วงต้นปี หกห้า ก็ช่วงประมาณเดือนมกราคมนี้นะครับ ด้วยขนมรูปน่องไก่โลตัส ผสมเมล็ดกัญชงรสสาหร่าย แล้วก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะเปิดตัวอีก สาม ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งก็จะมี เยลลี่ เจเล่ปาร์ตี้ ผสมกัญชา เจเล่วิตามิน ผสมสารสกัด ซี บี ดี แล้วก็ปลาหมึกอบเบนโตะผสมใบกัญชา อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่า คือผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยจะสามารถติดตลาดแล้วก็ครองใจผู้บริโภคได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไป โดยที่เขามองว่าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ออกมานี้นะครับ น่าจะผลักดันยอดขายแล้วก็ทำให้ยอดขายเขาโตขึ้นนะครับ ในปีหน้านี้น่าจะเกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของยอดขายที่เกิดขึ้น ตามข่าวที่ผมไปอ่านมานะ แต่ว่า พอเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะได้ตามนี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไป เรามาดูงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสี่ นะครับ ของหุ้น SNNP นะ ตัวบริษัทนะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้าสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบหกจุดสองเก้า ล้านบาท กำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งถ้าเรามาดูในรายละเอียดของ รายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะพบว่า รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นภายในประเทศไทยนะครับ คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นรายได้ที่มาจากในเขตธุรกิจ ซี แอล เอ็ม วี นะครับ ซึ่งก็เป็นเขตธุรกิจของภูมิภาคอาเซียนในประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกที่เหลือเล็กน้อยเนี่ยก็จะเป็นรายได้ที่เกิดจากการส่งออกนะครับ โดยที่รายได้จากการขายเนี่ยแบ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นขนมขบเคี้ยวนะครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท แล้วก็เครื่องดื่มอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท โดยภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าธุรกิจและก็งบผลประกอบการที่เกิดขึ้นของหุ้น SNNP เนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจ เข้าใจว่าหุ้นตัวนี้ผมเคยทำตอนที่เขากำลังจะ ไอ พี โอ ด้วยนะครับ ก็ลองย้อนไปดูได้ แต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลเก่าๆแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังมองว่าน่าสนใจนะ รอบนี้พอมา มีโปรเจกต์ในการปล่อยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาเนี่ย ก็ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ย จะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะครับ คือเราก็ต้องไปติดตามกันต่อไปแหละ ทีเนี้ยถ้าเรามาดูในเรื่องของความถูกความแพงนะครับ ของหุ้น SNNP ณ ปัจจุบันเนี่ยแพงไหม คือ ถ้า ปกติแล้วนะ ผมก็มองว่าหุ้นที่เพิ่งเข้ามา ไอ พี โอ ใหม่ๆเนี่ย ราคามันมักจะยังไม่ลงไปหาพื้นฐานของเขามากนะครับ อาจจะมีในเรื่องของการเก็งกำไรอยู่บ้างอะไรแบบนี้นะครับ หลายๆอย่างประกอบ ซึ่ง ผมก็เลยยังมองว่ามันก็ยังมีความพรีเมียมอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าคืออันนี้มันก็แล้วแต่ความความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คือหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมีความน่าสนใจไง ผลิตภัณฑ์เขาแบรนด์ของเขาอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะส่งผลทำให้ราคาของหุ้นเนี่ยมันก็อยู่บริเวณประมาณนี้มันก็โอเคแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูค่า พี อี ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ เท่านะ ค่า พี พี วี อยู่ที่ประมาณ สี่ เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี ของหุ้น SNNP ก็ค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละ หุ้นที่เพิ่งเข้ามา ไอ พี โอ นะครับ ส่วนใหญ่ราคามันจะยังไม่ลงไปหาพื้นฐานของเขาอะไรแบบนี้ แต่ถามว่าบางทีคือราคาพื้นฐานของเขาก็อาจจะอยู่ตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างหุ้น SNNP เนี่ยเขาก็มีแบรนด์ที่มีมูลค่าอยู่แล้วนะครับ แบรนด์ของเขาเนาะ พวกน่องไก่โลตัส เบนโต เจเล่ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วคือพื้นฐานจริงๆมันจะอยู่ตรงนี้ไหม หรือว่ามันอาจจะลงไปได้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเข้าใจว่า ไอ พี โอ ของเขาเท่าไหร่นะ ประมาณ เก้า บาทหรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงนะครับ ราคา ไอ พี โอ ของหุ้น SNNP เนี่ยอยู่ที่ เก้า บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ ราคาพาของเขาก็ ห้าสิบ สตางค์ ซึ่งราคาณปัจจุบันคือมันก็ยืนเหนือราคา ไอ พี โอ ด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์ เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอดูกันว่าเฮ้ยราคาตรงบริเวณนี้เป็นราคาพื้นฐานของเขาหรือเปล่า หรือมันมีโอกาสที่จะลงไปได้อีกไหมอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าวอลลุ่มการซื้อขายก็ลดลงพอสมควรเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละ ตอนที่มันเข้าใหม่ๆนะครับ มันก็จะมีวอลลุ่มซื้อขายที่ค่อนข้างเยอะ แต่พอผ่านไปนานๆนะครับ วอลลุ่มมันก็จะลดลง พอวอลลุ่มมันลดลงนะครับ แน่นอนครับ ราคาที่มันเคยขึ้นไปมันก็น่าจะมีการปรับตัวลงมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปพิจารณาส่วนนั้นประกอบด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปซื้อลงทุนกับหุ้น SNNP นะครับ ถ้าเราลงมาดูนะ เราจะเห็นวอลลุ่มการซื้อขายของเขาตอนนี้ก็ยังก็ยังคงมีนะ ประมาณหลักล้านนะครับ หลักล้าน สูงสุดก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ล้านนะครับ อืม ก็ยังถือว่าวอลลุ่มของหุ้น SNNP เนี่ยก็ยังพอมีอยู่ อืม เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือวอลลุ่มมันจะแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไป แต่คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยวอลลุ่มของหุ้น SNNP ก็น่าจะค่อยๆลดลงนะครับ เพราะว่าก็เป็นหุ้นไม่ได้เป็นหุ้นขนาดใหญ่มากอะไรแบบเนี้ย มันยังไม่มีแบบ อ่า มันยังไม่ใช่หุ้นที่เขาเทรดกันมากนะครับ ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปเนาะ อ่ะ สำหรับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้ก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ หรือว่าใครที่มีข้อมูลอะไรมากกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ละกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ